สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเปิดโอ้โหเครื่องดูด <laughs> เสื้อพัดลมเสื้อ อาจะว่ามาเปิดสวนพุทราอีกแล้วนะคะ อยู่ญี่ปุ่นก็มีพุทรากินจ้า พุทราจ้าพุทราพุทราสามรสค่ะ วันนี้จะเด็ดแล้วก็จะชิมให้ดูนะคะ ความอลังการของพุทราอยู่ญี่ปุ่นก็หวานค่ะ อร่อยมากแซ่บแซ่บแซ่บค่ะ ดกอยู่แล้วค่ะ จะว่าหันบ่ให้ดกแห้งค่ะ เป็นหน่วยอุ๊ <laughs> ล้นแล้วล้นแล้ว มือสมจับมันแห้งเป็นเป็นหน่วยเป็นปุ่มเป็นแซงให้หลายเด้ค่ะ เห็นไหมคะ กำลังเริ่มสุกค่ะบ่แม่นบ่แม่นแบบดกให้ค่ะ แต่ว่าค่ะก็พอได้กินอยู่พุ่นพุ่นงาพุ่นดกดกค่ะ เห็นไหมคะ อันต้นมันบ่ได้ใหญ่ค่ะบ่ได้แข็งแรงปานใดใบมันอยากดกกว่าหน่วยเด้อค่ะเด้อกระดกให้ดิวค่ะเหลือกินค่ะเอาลงมาตรงนี้ก็ได้ค่ะ เห็นไหมคะมันสิมันสิอยู่เป็นแซงจังซี่ล่ะค่ะ กระบอนแบบดกให้ค่ะ แต่ว่าต้นนี้ก็เห็นไหมคะ กระบอนแบบดกดกให้ค่ะ แต่ว่ากระดกค่ะ เป็นเป็นเป็นหวดหวดเนาะค่ะเนาะตื่นเต้นค่ะ ตื่นเต้นอยู่ญี่ปุ่นก็มีพุทรากินนะจ๊ะลูกหวานหวานน่าอร่อยอร่อยค่ะเด็ดได้เด็ดได้ค่ะกำลังเริ่มเด็ดนะคะ ตอนนี้ ความแซ่บของอ่าบักทันเด้อค่ะ บักทัน